สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมพี่ก้าน Channel อีกคือเก่าครับ อ่ามื้อนี้ได้เมนูเด็ดเลยพี่น้อง ต้มอึ่ง โอ้ คนทางบ้านเลาส่งมาให้ อึ่งบ่ใหญ่ครับ แล้วก็บ่ได้ไข่นำ โดนๆกินเทื่อหนึ่งครับ พอดีคำเลยครับอึ่ง ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อนครับ อืม นี่ข้าวสวยเราบ่ต้องห่วงเลยนี่ ยังร้อนอยู่ อืม แซ่บครับ ซิมๆก่อน ครับผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ ก็ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงครับ เพราะว่าหลายเหตุผลครับ งานก็หลาย เฮ็ดงานมาก็เมื่อยพอแรงครับ แต่ก็สิเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งจั่งซี้ตลอดล่ะครับ อ่าครับจั่งใดก็ฝากติดตามนำเด้อครับผม อ่าครับ มาครับแซ่บๆนำกันเลย ไปนะ เพิ่มความเผ็ดอีกครับ เพิ่มความเผ็ดลงไปแหน่ เด็ดเลยแหละ อื้อหือ ต้มอึ่งครับผม เดี๋ยว อืม ครับ อึ่ง โอ้ โดนๆได้กินเทื่อพี่น้อง อืม ครับผมนี่ก็เป็นเวลาคือเก่าครับ บ่เปลี่ยนแปลง นี่ครับ ตีห้าครับผม ช่วงนี้แหละครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ อืม ใส่ใบมะขามอ่อน ใบมะขามครับ โอ้แซ่บครับ พอดีคำนะครับเนี่ย โอ้คักคัก บ่มีขี้ครับแวะแล้วครับ เบิ่งครับเนี่ยผมแวะเรียบร้อยแล้ว แซ่บหลายครับผมเสียดายบ่มีไข่ อยู่กรุงเทพครับได้กินอึ่งก็ดีปานใดล่ะ คนทางบ้านส่งมาให้ อืม หืม ปากเหี่ย โอ้คักอีหลี โอ้นี่ครับตัวบักใหญ่เลยครับ อืมโมมเลยแล้วเนี่ย หืม สดสูว่ามี อู้แซ่บอีหลีครับ นี่แหละเมนูเด็ดของอีสานบ้านเรา อืม กล่องมันตำๆครับ โอ้แซ่บคักเลยต้มอึ่งมื้อนี้ ปีนี้นี่แหละครับครั้งแรก เพิ่งได้กิน คนอื่นเขากินจนขี้ออกหลายเทื่อแล้ว เอาละครับก็ ส่ำนี้ล่ะเนาะครับเนาะก็ เมนูนี้ก็สุดยอดแล้วครับต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน ครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามนำเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปครับ อ่าครับผมก็ส่ำนี้ล่ะครับก็ขอบคุณคนที่มารับชมเด้อครับผม ครับสวัสดีครับ